เมนูคิดถึง ผัดถั่วฝักยาวสูตรของพ่อ นะเมื่อก่อนสมัยเป็นเด็กๆนะครับ พ่อเคยทำให้กินบ่อยๆนะผัดถั่วฝักยาว ผัดจน เกรียมๆสีเข้มๆนิดหนึ่งนะครับ ทุบกระเทียม รอไว้อย่าเพิ่งใส่นะฮะ หมูกับถั่วฝักยาวน้ำมันเนี่ยผัดไปเลยนะหมูแช่แข็งเข้าไว้จนละลาย นะครับผัดไปได้สักระยะหนึ่งก็ใส่ กระเทียมลงไป นะครับทีนี้ ผัดจน กระเทียมนะเหลืองมีสีเข้มขึ้น นะครับ จากนั้นก็ ปรุงรสนะครับตามชอบก็แล้วกัน แต่ นะพ่อก็จะใส่น้ำปลาอย่างเดียวนะยุคนี้สมัยนี้ก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำมันหอย นะครับก็ใส่เข้าไป นะครับเมนูนี้จะรสเค็มหน่อย นะคนเป็นโรคความดันโลหิตสูงก็ต้องระมัดระวัง นะนานๆกินครับ นะครับก็ทำ กินเป็นมื้อๆไปถ้าเป็นมื้อ นะข้าวต้มกุ้ยนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ถ้าไม่เค็มไม่อร่อยนะต้องเค็มๆนิดหนึ่ง นะแต่อย่ากินมากนะครับ ตักใส่จานเลยครับ ในวันนี้ใส่กรอบสวยเชียวนะฮะก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวตั้งโต๊ะได้เลยครับ